สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ คลิปนี้วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กัน หรือว่า ให้ไพ่ท่านมาเล่าเรื่องราวให้เราท่านๆนะคะ ได้รับชมรับฟังกันมาดูสิ่งที่ไพ่สำรับนี้จะสื่อสารจะเล่าจะบอกกล่าวนะคะ เรื่องใดเรื่องไหนอะไรสิ่งใดให้คุณได้รับชมรับฟังกันบ้าง ก็มาดูตามพลังงานที่หน้าไพ่จะเปิดขึ้นมา ตอนนี้เลยมา ขอดูสิ่งที่ไพ่สำรับนี้อยากจะสื่อสารแล้วก็เล่าเรื่องราวให้คุณได้รับชมรับฟังกันนะคะ ไพ่คลิปนี้จะเล่า เรื่องไหนสิ่งใดอย่างใดก็ขอให้บอกกล่าวส่งผ่านพลังงานออกมาผ่านหน้าไพ่และความหมายของไพ่ได้เลย ทำไมพลังงานดูเศร้าจัง เป็นพลังงานจากคนคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังมีความรู้สึก หม่นหมองนะ เป็นฟีลของคนอกหักอะ พลังงานจากคนคนหนึ่งที่ เหมือนฟีลคนผิดหวัง เหมือนฟีลของคนที่ ใช้คำว่าอะไรดี ไม่สมหวังไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการและปรารถนาพลังงานของคลิปนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่มีกับคนคนหนึ่ง คนคนนั้นคือใคร หนึ่งในนั้นคือคุณนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้ามาดูคลิป แสดงว่ามีพลังงานจากบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งอยากส่งผ่านอยากสื่อสารนะคะ ให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึก อาจจะพูด กับคุณตรงๆไม่ได้ หรืออาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้ไม่กล้าที่จะ บอกกล่าวหรือว่าสื่อสารให้คุณได้รับรู้แบบตัวเป็นๆนะคะ face to face อะไรอย่างเงี้ย คือคนเรามันต้องมีปัญหา อย่างใดอย่างหนึ่งอะที่ทำให้ อยากจะทำแต่ทำไม่ได้ ทั้งๆที่เอาจริงคนคนเนี้ย ใจลึกๆนะคะ ถึงขั้นอยากจะมาเจอคุณอะแบบฟีลแบบอยากจะมาพูดกับคุณแบบตัวต่อตัวเลยนะ แต่น่าจะติด ติดปัญหาของตัวเองอะ ที่มันเป็นปัญหาใหญ่อะแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามาเจอคุณเนี่ย บันเทิงแน่ คือ ยุ่งแน่มีปัญหาแน่มีประเด็นแน่ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดแล้วก็ ละมุนหรือว่าไม่ส่งผลกระทบต่อทุกฝ่าย ต่อทุกคนที่มีความเกี่ยวโยงกันในเรื่องราวนี้นะก็คือการที่สื่อสารผ่านหน้าไพ่พลังงานนะคะ เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่า อยากติดต่อคุณ คิดถึงคุณ อยากจะบอกว่า ลึกๆในใจอ่ะ ก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะ พลังงานนะคะซึ่งดูจากไพ่แล้ว คุณกับคนคนนี้ก็ยังสามารถสื่อสารกันได้อะ ยังติดต่อกันได้แต่อาจจะเป็นการติดต่อในฐานะแบบ คนเคยคบคนเคยรู้จักคนเป็นอดีต สับสนไหมคือมันเป็นพลังงานของคนที่ยังมีใจยังมีจิตใจฝักใฝ่กับตัวคุณแต่ action มากกว่านี้ไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือส่งผ่านพลังงานผ่านหน้าไพ่เหมือนอยากจะบอกเป็นนัยยะในนะคะว่ายังรักคุณนะ ยังรู้สึกดีกับคุณนะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าสามารถจะร้องขอโอกาสได้ถ้าคุณจะให้ ก็อยากจะได้โอกาสอีกครั้งนะในการที่อยากจะบอกรักคุณหรือว่าการที่อยากจะให้คุณรับรู้ว่า ก็อยากเริ่มต้นกับคุณอะ คือใจคิดอย่างนั้นแต่ในโลกของความเป็นจริงคนคนนี้น่าจะมีคนข้างกายแล้ว แสดงว่าไม่ซื่อกับคนข้างกายเพราะใจอยู่ที่คุณ เป็นพลังงานของเราที่ไม่ใช่สองคน ที่ส่งมาให้คุณณคลิปนี้พลังงานของคนคนนี้นะคะค่อนข้างทุกข์นะเนี่ยเห็นปะทุกข์ไหมล่ะ คือมันเหมือนกับทำตามใจนึกอะไม่ได้อะทั้งๆที่อยากจะทำเนี่ยคนคนนี้เป็นคนเอาแต่ใจนะน่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมมาแรงนะ ไพ่ราศีก็ขึ้นธาตุลมนะคะ เป็นพลังงานจากคนคนหนึ่งที่อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ไว้ค่ะ อยากได้โอกาส อยากขอโอกาส อยากมีโอกาส ที่จะบอกรักคุณ อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณจะให้พลังงาน คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีนิสัยนะคะ บุคลิกส่วนตัวนะ เป็นคนฉลาด ที่มีความเอาแต่ใจ มีนิสัยส่วนตัวที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่คิดแบบอยากได้ต้องได้ feel เด็กอะนิสัยเด็กอะ ผู้ใหญ่ในร่างเด็กพลังงานนะคะ แล้วที่สำคัญนะ คนคนนี้เคยไปทำงานต่างประเทศ แค่ไปทำงานไม่ได้ไปอยู่ยาวนะ แค่ไปทำงาน อาจจะ 2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมา เคยไปทำงานต่างประเทศ เคยเดินออกจากชีวิตคุณ เคยหันหลัง ให้คุณ เคยไม่เลือกคุณ เคยเทคุณ พลังงาน แล้วเหมือนกับจะไปเลือกอีกคนนึง แล้วความรักมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัว หรือเพราะอะไรก็ช่างอะหรือเพราะความไม่พอของคนคนนี้เองอะ มันทำให้คนคนนี้ มีความรู้สึกนึกถึงคุณอะ แล้วบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นในโลกของความเป็นจริงที่พวกคุณยังสื่อสารติดต่อพบเจอกันได้สำหรับบางคู่บางท่านนะคะ ยังเห็นกันได้ในชีวิตจริงแล้วก็ในโลกโซเชียลเนี่ยมันทำให้คนคนนี้พอเห็นคุณณเวลานี้ไอ้ความรู้สึกเก่าๆไอ้ความรู้สึกที่มันจบไปแล้วกับคุณอะอยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาใหม่อะอยู่ดีๆก็นึกถึงคุณ อยู่ดีๆก็ คิดถึงคุณอยู่ดีๆก็เริ่มรู้สึกว่าใจมันโหยหาคุณอะ ทั้งๆที่ตัวเองก็อยู่กับอีกคนนึงแล้ว ซึ่งถามว่าความสัมพันธ์กับคนปัจจุบันเป็นเช่นไรละหองละแหงค่ะ แต่ก็ยังไม่จบสิ้นกันนะ feel แบบอยู่กันไปอย่างเงี้ยอยู่กันไปแบบถูลู่ถูกังอะ คือมันน่าจะมีปัญหาอะไรลึกกว่านั้นที่ทำให้ไม่สามารถที่จะปล่อยมือได้ถามว่าคนคนนี้อยากปล่อยมือกับคนปัจจุบันไหมอยากมาก เพราะว่าถ้า สิ้นสุดกับคนปัจจุบันได้จะได้ใส่เต็มในเรื่องคุณไง แต่ในโลกของความเป็นจริงทำไม่ได้ วันนั้นที่คนคนนี้หันหลังให้คุณไม่เลือกคุณเนี่ยเดินออกไปจากชีวิตคุณเนี่ยคนคนนี้เหมือนอยากจะอธิบายนะคะว่ามีเหตุผลที่จำเป็นต้องไป แต่ก็รู้ว่าพูดไปคุณคงไม่เชื่อคุณคงมองว่าเป็นการแก้ตัว พลังงานนะคนคนนี้ยอมรับนะว่าเคยเหลี่ยมใส่คุณว่าเคยไม่ซื่อใส่คุณว่าเคยแบบซิกแซกในความสัมพันธ์กับคุณ เหมือน feel ตอนนั้นที่คบคุณเหมือนอยากจะจีบเล่นๆอะจีบไปจีบมา คุณอาจจะชอบจริงก่อนอะ แล้วคนคนนี้ด้วยความที่ว่าคิดว่าให้คุณเป็น choice หรือว่าจีบคุณเล่นๆอะก็ไม่ได้คิดจะเลือกคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะเลือกอีกคนนึงอย่างเงี้ย พอถึง ทางแยกหรือว่าถึงเวลาที่มันต้องเลือกก็ไปเลือกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนปัจจุบันนะ แต่พอไปเลือกคนที่เป็นคนปัจจุบันเข้าจริงอะอยู่ดีๆใจมันก็นึกถึงคุณอย่างเงี้ย สับสนไหมคะ คือตอนนั้นไม่รักคุณอะมารักตอนไปเลือกอีกคนหนึ่งอะ มันเป็นพลังงานของคนอยากได้ความรักอีกครั้งหนึ่งจากคุณอยากร้องขอความรักอะค่ะเนี่ยอยากได้ความรักจากคุณอะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าสามารถ พูดให้คุณได้ยินได้ฟังได้แต่ก็ไม่ได้คาดหวังสูงนะว่าคุณจะให้โอกาสเพราะว่าการกระทำในครั้งนั้นกับคุณมันก็ดูใจจืดใจดำกับคุณมากอะ คนคนนี้ไม่ใช่คน นิสัยน่ารักนะเป็นคนที่แบบ ทำอะไรก็ได้ วิธีไหนก็ได้เพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางครั้งก็เลือกที่จะใช้วิธีที่มันผิด ที่ฉลาดคือเป็นคนที่รู้จักหลบหลีกหลบเลี่ยงเก่ง feel แบบจะจวนตัวประชิดตัวเนี่ยฉันเอาตัวรอดได้เสมอไม่ว่าจะเรื่องอะไรโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ feel สับรางเก่ง พลังงานนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกเหงารู้สึกคิดถึงคุณรู้สึกอยากจะมาเจอหน้าคุณรู้สึกอยากจะพูดอยากจะอธิบาย อยากจะติดต่อสื่อสารอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งต่อให้มันจะเป็นในฐานะคนเคยรู้จักก็ยังดี อย่าหมางเมินเลยอย่าหันหลังให้เลยพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย รับ แอดเพิ่มเพื่อนหน่อยอะไร feel อย่างเงี้ยคืออยากจะร้องขอแต่ก็รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องขอฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือการส่งสัญญาณหรือว่าสื่อสารผ่านพลังงานหน้าไพ่ มาให้คุณได้รับรู้เพราะว่าคุณเป็นคนที่กดเข้ามาดูคลิป มันมีพลังงานของคนคนหนึ่งที่อยากให้คุณรู้ว่ารักคุณนะ อยากมี โอกาสอีกครั้งกับคุณเหมือนเป็น feel ที่รู้ตัวว่าทำผิดกับคุณอะแล้วอยากที่จะมาปรับเปลี่ยนแก้ไข อยากจะแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปแต่ก็ไม่กล้าที่จะเรียกร้องนะคะพลังงานคนคนนี้ยังเฝ้าดูคุณอยู่นะจาก ดูคุณจากพื้นที่ของตัวเอง ไม่ใช่ feel ของคนที่แบบส่องคุณเอาเป็นเอาตายทุกวันไม่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าทุกช่วงขณะเวลาที่ นึกถึงคุณรู้สึกถึงคุณคิดถึงคุณเนี่ย คนคนนี้ก็ยอมรับว่าส่องคุณนะเอาจริง พลังงานนะคะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เป็นชาวธาตุลมกับธาตุดินนะคะ พลังงานธาตุลมธาตุดินเป็นคนราศีกุมนะไพ่ขึ้นราศีกุม ธาตุดินมาแรงจริงด้วย หรือตอนนี้คนคนนี้เจอรักซ้อน เจอคนปัจจุบันคบซ้อนเป็นไปได้สูง เหมือนโดนเข้ากับตัว พอโดนเข้ากับตัวแล้วก็เริ่มคิดได้ว่า ตัวเองก็เคยทำไว้กับคุณนะโอ้โห จริงๆด้วย เหมือนคนที่โดน วิบากที่ตัวเองเคยสร้างไว้อะค่ะ ย้อนศรเข้าหาตัวพลังงานนะ เป็นฟีลของคนที่สำนึกผิด เพิ่งคิดได้ เพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ว่าคุณนั่นแหละเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่มั่นคง ที่รักเดียว ที่ชัดเจนในเรื่องความรักกับตัวเองมากที่สุด แต่ในวันนั้นดันไม่เลือกคุณกลับให้คุณเป็นช้อยแล้วไปเลือกอีกคน ซึ่งอีกคนนะเวลานั้นคนคนนี้ก็คิดว่าเหนือกว่าคุณอะ แต่พอปัจจุบันนะคะไอความคิดในอดีตกับปัจจุบันมันต่างกันโดยสิ้นเชิง คนคนนี้น่าจะโดนผลของการกระทำอะ เคยคบคุณเป็นตัวเลือก เคยคบซ้อนกับคุณก็ไปโดนคนปัจจุบันคบซ้อนพลังงานนะคะ ฟีลโดนย้อนศร แล้วก็คร่ำครวญไม่ได้ เลิกก็ไม่ได้ คือเป็นฟีลของคนที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงในความสัมพันธ์กับคนปัจจุบัน ทั้งๆที่อยากจบนะ แต่จบไม่ได้ น่าจะมีปัญหาในเรื่องอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้น หมายถึงว่าอาจจะมีในเรื่องข้อกฎหมาย อาจจะมีในเรื่องของลูก เป็นพันธะ เป็นภาระ หรือมีในเรื่องของการเงิน ทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินรวมกัน ฟีลพลังงานนะคะ เหมือนอยากสำนึกแหละ เอาจริง คนคนนี้นะ เสียดาย คำนี้ค่อนข้างหมอการค่อนข้างจะพูดบ่อยนะคะ เวลาเปิดพลังงานแล้วเจอพลังงานของคนคนหนึ่งที่อยากบอกว่ายังรักคุณอะ มันก็เป็นฟีลเสียดาย สูญเสีย ทำไมเรา โง่อย่างนี้ ทำไมไม่เลือกคุณตั้งแต่แรก ทำไมถึงเลือกอีกคนนึง พลังงานแล้วคิดว่าอีกคนนึงจะดีกว่าคุณ ทำไมตอนนั้นถึงไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ทำไมถึงไม่เลือกคนที่รักตัวเอง แต่ไปเลือกคนที่ตัวเองคิดว่า จะตอบโจทย์ชีวิตหรือว่า คือคนเราถ้าไม่คบกันด้วยใจอ่ะ มันมักจะจบอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถ้าคบกันด้วยผลประโยชน์ ด้วยฐานะ ด้วยการเงิน ไม่ได้คบเพราะหัวใจตั้งแต่แรก สุดท้ายก็ต้องมาคร่ำครวญ แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าวันเวลามันล่วงเลยผ่านมา พลังงานจากคนคนนี้นะ คนคนนี้เหมือนตอนนี้ชีวิตจะมีปัญหาในเรื่องการเงิน ส่วนตัวนะคะ ตัวเองอ่ะมีปัญหาในเรื่องการเงิน อาจจะเอาไปทำสิ่งผิดกฎหมายก็ได้นะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้น่าจะเล่นพนันออนไลน์ ตอนแรกก็คิดเล่นแก้เหงา ตอนแรกก็คิดเล่นเล่นเล่น เล่นแบบเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าตัวเองเจ๋งกว่าระบบอ่ะ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าโปรแกรมเมอร์ แรกๆก็ได้อะค่ะ พอลงไปเยอะๆก็เข้าเนื้อ แล้วอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมา แล้วคนปัจจุบันอาจจะช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้ ก็เลยเหมือนกับเป็นข้อต่อรองที่มันยิ่งใหญ่อะ ทำให้คนคนนี้ไม่สามารถที่จะมีอิสระหรือว่าใช้ชีวิตในแบบฉบับสไตล์ที่ตัวเองต้องการได้ คือคนปัจจุบันไม่ใช่ไม่รู้นะว่าใจของคนราศีกุมเนี่ยคิดถึงคุณ รู้แต่ไม่ปล่อย ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยถูลู่ถูกังที่บอกไง ยื้อกันไว้ให้ทรมานเล่นพลังงานนะคะ แล้วอีกอย่างคนคนนี้ก็ยังไม่ได้คิดอยากจะปล่อยมือจากคนปัจจุบัน เพราะคนปัจจุบันยัง support ในเรื่องการเงินให้ได้ คือต่อให้คนคนนี้นะ จะกลับมาคุกเข่าขอร้องคุณนะ มั่นใจเลยว่าคุณไม่เลือก เพราะว่าตอนนี้คุณได้เห็นแล้วว่าคนคนนี้ไม่มีความจริงใจให้ใคร คบทุกคนเพราะผลประโยชน์ คบทุกคนเพราะหวังผลต่างตอบแทน ไม่ได้รักใครจริงนอกจากรักตัวเอง พลังงานของคนแบบนี้ร้อยทั้งร้อยนะคะ อยู่คนเดียว ต้องอยู่คนเดียว ต้องใช้ชีวิตสันโดษ ต่อให้มีลูกก็แค่ทำหน้าที่พ่อหรือแม่ สุดท้ายบั้นปลายก็ต้องอยู่กับตัวเอง เพราะว่าตัวเองยังไม่เชื่อในรักแท้ไง ยังไม่คิดที่จะมีความรักแท้แล้วก็ความจริงใจให้ใครจริงๆ คบทุกคนเพราะผลประโยชน์ คนคนนี้ให้ผลประโยชน์เรื่องเงินได้ก็คบไว้ คนคนนี้ให้ผลประโยชน์เรื่องงานได้ก็คบไว้อย่างเงี้ย คนคนนี้ให้ผลประโยชน์เรื่องความช่วยเหลืออื่นๆได้ก็คบไว้อย่างเงี้ย แสดงว่าไม่ได้คบคนอื่นเพราะความจริงใจเลย คบเพราะผลประโยชน์ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างของชีวิตเป็นเรื่องของผลประโยชน์อย่างเดียว ในเมื่อตัวเองยังไม่มีความจริงใจให้คนอื่น อย่าคาดหวังที่คนอื่นจะให้ความจริงใจตัวเองตอบกลับมา กฎของการกระทำพลังงานนะคะ ซึ่งคนคนนี้ยังคิดไม่ได้ แต่ตอนนี้เหมือนเวรกรรมมันจะเข้าตัวนะ พลังงาน แล้วที่สำคัญนะ มองว่าคุณก็ไม่ได้ไร้เยื่อใยนะ คุณยังสามารถพูดคุยกับคนคนนี้ได้ แต่คุณคุยแบบมีชั้นเชิง คุณคุยแบบเว้นระยะ คุณคุยแบบคนที่แค่เคยรู้จักกัน คุณไม่ได้คุยแบบทำให้คนคนนี้มีความหวังอะ แบบว่าฝันไกลอะ ฝันสูงอะ ไม่ง่ายแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว พลังงานของคุณนะคะ อันนั้นยิ่งเจ็บนะ ฟีลแบบเห็นหน้ากันแต่ทักกันเหมือนคนไม่เคยรู้จักกัน เหมือนคนไม่เคยจีบกันเงี้ย ยิ่งเจ็บนะ พลังงาน บางครั้งมันก็ดูเป็นการเอาคืนที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไร ไม่จำเป็นต้องหลบ ไม่จำเป็นต้องหนีหน้า คุยได้ เจอหน้าก็คุยได้ แต่คุยแบบ คนเคยรู้จัก แค่คนเคยรู้จัก สถานะมันลดขั้นลงไปตั้งไม่รู้กี่ชั้นนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนร่วมโลกอะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ คนคนนี้รู้นะว่าต่อให้จะพูดว่ารักคุณ ขอโทษกับคุณเป็นพันเป็นร้อยคำแค่ไหนอ่ะ คุณก็ไม่เชื่อลมปาก เพราะว่าการกระทำมันชัดเจนมากกว่าคำพูด ซึ่งคนคนนี้ถามว่าสำนึกไหม มันเหมือนมันเป็นคนที่รู้สึกเคว้งอะเหมือนเป็นคนที่รู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจตัวเองจริงๆไม่มีใครแบบ ยืนอยู่เคียงข้างจริงๆในวันที่คนคนนี้ประสบปัญหาชีวิตโดยเฉพาะตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วดีไม่ดีนะอาจจะปิดบังคนที่บ้านด้วยฟีลแบบไปสร้างหนี้ไว้คนที่บ้านไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วกลัวฝีมันจะแตกกลัวแบบความลับแตกอ่ะยิ่งปิดยิ่งเปิดอ่ะ คือความลับมันไม่มีในโลกยิ่งทำเรื่องผิดๆไม่ดีนะอาจจะเก็บได้10 20 30 ปีสุดท้ายมันต้องโบ๊ะบะขึ้นมา กาลเวลายังไงมันก็ต้องรู้อ่ะช้าเร็วต่างกันที่เวลาซึ่งคนคนนี้กลัว กลัวว่าชีวิตจะไม่เหลืออะไรเลย แล้วแถมตัวเองจะต้องเป็นคนที่กลายเป็นเหมือนคนล้มละลายอย่างเงี้ยบางคนก็ติดหรู บางคนก็ติดหน้าฉากบางคนก็จมไม่ลงฉะนั้นคนประเภทนี้นะคะถ้าไม่ยอมรับความจริงนะ ชีวิตยังไงก็จบไม่สวยไอ้ประเภท ไม่มีอยากอวดไอ้ประเภท เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอย่างเงี้ยไอ้ประเภทมีแต่เปลือกเงี้ยทุกทั้งชีวิตได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาเมตรได้เมตรจะเอากิโลไม่รู้จักพอค่ะ ยังไงก็หาความสุขของชีวิตไม่ได้ อันนี้คือนิสัยส่วนตัวแล้วก็ความเป็นตัวตนของคนคนนี้มองว่าคนคนนี้ติดการพนันออนไลน์ สมัยนี้เขาก็เล่นออนไลน์กันทั้งนั้นนะคะ ในมือถืออ่ะ มันเข้าถึงง่ายไงแล้วมันก็เป็นอบายมุขที่แบบว่าน่ากลัวนะเป็นภัยใกล้ตัวห่วงเยาวชนนะคะขนาดผู้ใหญ่ก็ยังโดนหลอกแล้วเด็กจะเหลืออะไร พลังงานนะทำลายชีวิตของคนมานักต่อนักถ้าไม่มีสติถ้าขาดสติยับยั้งชั่งใจถ้าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ถอนตัวยากฉะนั้นอย่ายุ่งตั้งแต่แรกดีกว่าค่ะพลังงานแต่คนคนนี้น่าจะสายไป มันเหมือนความรู้สึก ที่วันนี้คนคนนี้คิดถึงคุณนะเพราะว่าคุณเป็นคนเดียวที่เข้าใจตัวตนของคนคนนี้มากที่สุดอะมากกว่าคนปัจจุบันที่อยู่ด้วยอะ เพราะว่าคนปัจจุบันที่อยู่ด้วยเหมือนแบบเอะอะใช้เงินเอะอะใช้เงินอย่างเงี้ยใช้เงินซื้อความสุขใช้เงินซื้อความต้องการของชีวิต ความรักมันต้องใช้ใจค่ะพลังงานเนี่ยอยากติดต่อคุณเห็นปะแต่ก็ยังลังเลลังเลที่หนึ่งคือกลัวคนปัจจุบันรู้ลังเลที่สองคือไม่รู้ว่าคุณจะคุยด้วยหรือเปล่า พลังงานนะยังมีอีโก้นะคนคนเนี้ย ยังเล่นตัวยังหยิ่งนะคะ คือถามว่าอยากติดต่อคุณไหมมาก แต่ก็ยังมีฟอร์มยังมีลีลาเป็นของตัวเองอะ่ะ ฉะนั้นถ้าคนคนนี้ติดต่อหาคุณก็อยู่ที่ดุลพินิจนะคะว่าคุณจะคุยหรือไม่คุยพลังงานนะ ติดต่อจริงด้วย น่าจะส่งแชทมาก่อน ไม่เกิน8 วันหรอก แล้วผลตอบรับที่ได้ก็คือคุณไม่อ่าน คุณไม่ปลดบล็อกคุณไม่เปิดอ่านเลยคุณลบทิ้ง พลังงาน เนี่ยไพ่ใบปิดมันจบอย่างเงี้ยทรมานค่ะ มันเป็นวิบากกรรมของคนที่เคยกระทำกับคุณน่ะ แล้วเหมือนกับวันนี้เวรกรรมจะย้อนเข้าตัวนะ สิ่งที่คนคนนี้พูดได้ส่งผ่านสื่อสารได้ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ก็คือการบอกความรู้สึกในใจถามว่าสำนึกไหม ก็รู้สึกผิดอะแต่ไม่ถึงขั้นจะพูดคำว่าขอโทษ เพราะว่ายังดูเป็นคนมีอัตตาตัวตนคือขนาด ชีวิตมันมาถึงจุดนี้ก็ยังแบบ ฉันไม่ผิดอะคือพยายามยังจะหาเหตุผล support การกระทำของตัวเองว่าไอ้ที่ทำน่ะไม่ผิดเลย ทั้งๆที่มันผิดตั้งแต่คิดแหละ ความคิดเป็นมโนกรรม การกระทำก็เป็นอะไรนะ การกระทำลงไปมันก็จะเป็นกรรมอีกระดับหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้ก็ยังคิดในมุมของตัวเองนะว่าไม่ผิดพลังงานนะคะ ก็ปล่อยให้เวรกรรมจัดสรรค่ะ น่าจะเป็นชาวธาตุลมกับธาตุดินน่ะ พลังงานไพ่ขึ้นค่อนข้างแรงนะ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนขี้ตื้อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในชีวิตเนี่ยเหมือนกับอยากได้อะไรแล้วก็ได้ค่อนข้างที่จะได้ดั่งใจอะ แต่ต้อง action นิดนึงพยายามนิดนึง ฉะนั้นในเรื่องความสัมพันธ์ที่อยากจะมีกับคุณแล้วก็ความรู้สึกณเวลานี้ก็คือไพ่ของคนที่อยากจะลองแยบแยบคุณดูอะแยบแยบในที่นี้ก็คือแยบ react คุณลองทักคุณดูคุณจะคุยด้วยไหมคุณปลดบล็อกหรือยังคุณจะอ่านแชทไหมโทรมาคุณจะรับหรือเปล่าขอเป็นเพื่อนคุณคุณจะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยคือลองแยบด้านนี้ดูมันดูแบบไม่ค่อยหน้าแตกเยอะสักเท่าไหร่ไง พลังงานถ้าเกิดว่าจะมาง้อคุณแบบมาเจอคุณที่บ้านเลยเนี่ยมันดูโจ่งแจ้งไปมันดูประเจิดประเจ้อไป มันดูไม่มีฟอร์มเกินไปแล้วที่สำคัญคนคนนี้ก็ไม่โสด อาจจะยังไม่แต่งงานแต่ก็ใช้ชีวิตแบบที่คนในสังคมรับรู้ว่ามีแฟนซึ่งไม่ใช่คุณ ฉะนั้นถ้าเรื่องนี้เข้าหูคนปัจจุบันก็บันเทิงแน่ก็กลัวตัวเองจะซวยด้วยนะคะเป็นคนที่ชิ่งเก่งนะเป็นคนที่ ใช้ความฉลาดในทางที่ผิด ฉะนั้นก็ต้องรับผลของมันแต่ถ้าจะให้บอกคุณแค่ว่าแล้วต้องการสื่อสารอะไรกับคุณล่ะคนคนนี้ก็คืออยากจะยอมรับความรู้สึกตัวเองว่าจริงๆก็คือรักคุณอะ ยอมรับนะว่าตอนนี้รักคุณ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เสียดายคุณมากพลังงานจากชาวราศีกุมนะคะไพ่ขึ้นแค่หนึ่งราศีไม่ขึ้นวันเลยนะทุกคนแค่ราศีกุม ฉะนั้นถ้าอดีตคนเก่าของคุณเป็นชาวราศีกุมแล้วก็เป็นชาวธาตุลมธาตุดินเนี่ยพลังงานคลิปนี้น่าจะใช่เป็นพลังงานของคนที่เก่าๆอะค่ะ แล้วเหมือนกับ ไปโดนวิบากกรรมซึ่งมันเป็นผลของการกระทำของตัวเองนะคือคนคนนี้ไม่ได้โทษว่าชีวิตที่มันแย่ตอนนี้เป็นเพราะคุณนะแต่ก็ไม่โทษว่าเป็นเพราะการตัดสินใจของตัวเองเหมือนกำลังจะโทษว่า วิเคราะห์ผิดอะ คาดการณ์ผิดถ้าคนคนนี้ชอบเล่นพนันออนไลน์เนี่ย เหนื่อยใจค่ะ เหมือนถมทะเลอ่ะมันไม่มีทางเต็มอ่ะไม่ใช่ประเทศดูไบนะถมเกาะเกาะนึงขึ้นมาสร้างเมืองได้พลังงานคือคนคนนี้คิดว่าตัวเองมีศักยภาพ ซึ่งมีแต่นำมาใช้ในทางที่ผิดฉะนั้นคนที่ทำผิดก็ต้องรับผลของการกระทำนะคะถ้าในด้านของสุขภาพจิตใจตอนนี้ก็คือทุกข์ใจนะเนี่ย เหมือนคนตายทั้งเป็นอ่ะ มีชีวิตก็เหมือนกับอยากจะเดินซ้ายก็ไม่ได้ถ้าคนคนนั้นสั่งให้ไปขวาก็ต้องไปขวาคนคนนั้นสั่งให้ขึ้นข้างบนก็ต้องขึ้นข้างบนเงี้ยสั่งให้เดินหน้าก็ต้องเดินหน้าต่อให้ตัวเองอยากถอยหลังอ่ะไม่คือเหมือนกับชีวิตตัวเองบงการตัวเองไม่ได้อะ มีคนคอยบงการอ่ะเพราะว่าคนคนนั้นดันเป็น บัตรเครดิตไร้ขีดจำกัดอะไรอย่างเงี้ยพลังงานนะคะอันนี้คือด้านจิตใจนะถ้าด้านสุขภาพอาจจะกำลังเจ็บป่วยอยู่ อาจจะมีโรคที่ต้องพบคุณหมอประจำให้ยาประจำ พลังงานบางคนก็ถึงขั้นแอดมิดนะเนี่ย ถามว่ามันเป็นเพราะคุณเหรอไม่ค่ะมันเป็นเพราะเวรกรรมมันเป็นเพราะผลของการกระทำของคนคนนี้ฉะนั้นวันนี้ถ้าสามารถสื่อสารได้หรือว่าคุณมาเจอก็อยากจะให้คุณรู้ว่า ยังคิดถึงคุณนะ ยังอยากจะพูดว่ายังรู้สึกดีกับคุณอะ เอาง่ายๆยังรักคุณนะคะ ก็เหมือนอยากขอโอกาสแหละทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้โสดทั้งๆที่ตัวเองก็มีภาระพันธะอีลุงตุงนางมันเหมือนสภาวะของคนที่บริหารชีวิตผิดพลาดอะ แล้วหาคนที่รู้ใจหาคนที่เข้าใจหาคนที่แบบ อยู่ใกล้ๆแล้วจะมีความรู้สึกผ่อนคลายสบายอบอุ่นไม่ได้เหมือนคุณ แม้กระทั่งคนปัจจุบันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบนั้น อาจจะอยู่กันเพราะผลประโยชน์อาจจะอยู่กันเพราะ อยู่กันแบบทรมานนะคะยื้อกันไว้เล่นๆน่ะถูลู่ถูกังอ่ะคำนี้พูด3รอบแล้วนะพลังงานดูจากไพ่ใบที่4นะคะมันเป็นฟีลอย่างนั้นจริงๆก็ประมาณนี้ เหมือนอยากบอกว่าชีวิตมันแย่คุณรู้ไหมตอนเนี้ยคิดถึงคุณนะ ถ้าเป็นในอดีตอะเวลาที่มีเรื่องเศร้าเวลาที่ทุกข์ใจเนี่ยจะมีคุณอยู่ข้างๆแต่วันนี้ไม่มีคุณแล้ว พลังงานจากชาวราศีกุมนะคะก็ให้คุณใช้ดุลพินิจในการฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์นะคะว่าคนคนนี้ต้องการอะไรจากคุณซึ่งไพ่ท่านก็สื่อชัดน่ะแต่เชื่อว่าคุณไม่เลือกหรอกในเมื่อกล้าที่จะหันหลังให้คุณกล้าที่จะปฏิเสธคุณเนี่ยกลับมาก็ต้องเป็นอีหลอบเดิม ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือให้อภัยให้กำลังใจแล้วก็บอกคนคนนี้ว่าให้เข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไปในฐานะเพื่อนร่วมโลกคนหนึ่งบุญรักษานะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ